ที่หนึ่ง น้ำเงินยังมีสิทธิ์แฟนมวยให้สองพันนะครับ ส่วนใหญ่แฟนมวยรู้จักทางด้านของ สิทธิศักดิ์ดีอยู่แล้วครับ แต่ยังไม่รู้จักทางด้านฝ่ายแดง ทางด้านของพรมงคลศิษย์ครูเงิน เดินสายครับก่อนปีเปิดเทอมปีนี้ มาเปิดตัวกับรายการของนายกเอเมืองตรัง สายจากอำเภอเสริงสาง แข่งขวาเข้าชายโครง รวบล็อกคล้องคอ มาดูครับเปิดหัวรองคล้องคอดูครับ พรมงคล สิทธิศักดิ์บอกเดี๋ยวรู้เรื่อง ขยับเข้ามาใกล้ๆครับสิทธิศักดิ์ กอศักดิ์ไพลิน จากห้วยกั้ง แข้งซ้ายขวาแข้ง พรมงคล รวบจับใน ตีสิทธิศักดิ์คล้องอีกแล้วครับ ไม่ได้คีบนะครับจับแบบนี้เขาเรียกว่าคล้องเลยครับ แบบขุนเข่าคีมล็อก โพแก้วสิทธิ์จ่าเฟื่อง ขวาชายโครงยิงตรงขวาตี รวบบิด เด้งขวาโต้ซ้ายตีคืน ล็อก โกงสับ เสียบ ลัดล็อก ขวางตบด้วยซ้ายครับสิทธิศักดิ์ จิ้มซ้ายสิทธิศักดิ์ขวาพรมงคลสิทธิศักดิ์เสียบใน ล็อกตีขวาเสียบซ้ายเด้งขวาตีขวาเสียบขวา ไล่แขนจับในซ้ายโต้ขวาตีเสียบใน โอ้โหดูกันแบบประเภทที่เรารัวรัวนัวนัวเนียเนีย โอ้จะเอาน็อกกับสิทธิศักดิ์จะเอาน็อกแต่พรมงคลบอกไม่ใช่น็อกผมง่ายๆ บ้านผมร้อนกว่าอุตรดิตถ์กับเสริงสางครับ ลงเอาหยุดหมดยก นครราชสีมาโคราช เจอกับอุตรดิตถ์จากบ้านห้วยกั้ง ขวายาวๆพรมงคล ซ้ายพรมงคล สิทธิศักดิ์พรมงคลตี รวบล็อกเลาะเคาะขวาง ตีไม่ได้ครับ เดินเปิดเกมครับสิทธิศักดิ์คนละดอกออกได้ยาวๆเยอะ วันนี้ทีมงานของกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของ ศึกเพชรยินดีครับ ของ ทู โฟร์ ยู อยู่ในทีมงานของทางด้านเพชรนเรศวรของท่านจันทร์เกลิง มาดูครับปลายแขนเสียบเข้าซ้ายสิทธิศักดิ์ ขวางรถตีไม่ได้กับพรมงคล โอ้โหนี่จัดจัดประเภทเดินสายครับจิ้มซ้ายจิ้มขวาเปรี้ยงหน้าสะบัดพลังตักแม่ประยูนสับขวาเปรี้ยงคืน ไล่แขนคล้อง เกาะล็อก ตีสิทธิศักดิ์ ดูพยายามจะไล่แขนครับในขณะที่พรมงคลพยายามจะ โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ครับขวาเข้าใจคนไม่บังครับโอ้โห มาเจอแบบนี้นี่บ่อยๆไม่ดีเหมือนกันครับทางด้านของสิทธิศักดิ์พรมงคลสิทธิศักดิ์ รวบจับสับเปรี้ยง ล็อกไล่แขนขวางจิ้มด้วยซ้าย สิทธิศักดิ์ จิ้มซ้ายสิทธิศักดิ์พรมงคล ดันดันดันแล้วสับขวา เสียบซ้าย เสียบขวา โอ้โหกาน็อกเลยครับสิทธิศักดิ์กาเอาน็อกในพรมงคลบอก ไล่แขนขวางจับ ขวางขวาเสียบขวาแทง โอ้โห มาลูกนี้ ถือว่าหล่นลงไปแล้วครับอยู่ในดุลพินิจของกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวที เพราะว่าถึงพื้นแล้วครับ ขวายาวขวาแข้ง เสียบในขวาเสียบ จิ้มมัดสิทธิศักดิ์ ล็อกขวาตีสิทธิศักดิ์ตีโต้หมดยก เอาครับ ศึกษาครับ พรมงคลนี่ต้องศึกษาวิธีการตัดสินกรรมการให้ยาวครับต่อไปนี้ ลักษณะการทิ้งตัวแบบเมื่อกี้นี่ถือว่าสเปคกรรมการต้องสับครับ จะมายืดหยุ่นไม่ได้ครับ สับเสียบสิทธิศักดิ์ตีตี อ้าวนวมหลุดขอเวลานอก คนโคราชบ้านเองไม่ต้องเกรงใจกันนะ คนโคราชไม่เกรงใจกันแล้ว ตีขวาได้ครับสิทธิศักดิ์ รวบจับในพรมงคลสิทธิศักดิ์พรมงคล ก็สู้ได้นะครับสับขวาเอาสับขวาสับคืนสับขวาเสียบในซ้ายโต้ เดินต่อยมัดต่อยมัด ตี ยาโมออกศึกเจอท่านพ่อพญาพิชัย ชัยโยชัยโยยาโมออกศึก ชัยโยชัยยะชัยยะชัยโยตีเสียบ ตีสิทธิศักดิ์ ตีสิทธิศักดิ์พรมงคลสิทธิศักดิ์ ติด ยึด แยก กรรมการบอกปล่อยมือ กิษณวัฒน์ ทองด้านเหนือครับ จากเพชรยินดี ขวางสับด้วยซ้ายสิทธิศักดิ์สับขวา ขวาตีสิทธิศักดิ์ เสียบขวางเอาไว้ สับขวา สับขวา โอ้โหเจอเป็นแพ็กเกจเลยครับ เจอเป็นชุดเป็นแพ็กเกจครับพรมงคล ติด ตีเสียบล็อกรวบ มาอาวุธก็มีครับพรมงคลแต่มันช้าไปหน่อยครับ คิดช้าทำช้า ต้องคิดไวทำไวครับพรมงคลต้องคิดไวทำไวสับ รวบล็อกตีสิทธิศักดิ์ เดิน หมดยก ชัยยะชัยโยยาโมออกศึก รวบสับสับ ตีสับ ตี รวบ ติด เดิน สิทธิศักดิ์ โอ้ดูกับพรมงคลโดนรวบในอีกสับขวาได้เอา ตี โอ้โหดู เหมือนจะไม่ได้ฝนเลยครับยาโมไม่ได้ฝนมาเลยครับมีด ฟันแบบเถือเถือครับ เถือยังไม่เข้าอีกตีเหน็บขวาโต้ขวาตีตีขวาดี มา เจอรวบในเราดิ้นไม่หลุดนี่ครับพรมงคล กรรมการแยกมา ต่อยหมัดสับซ้าย สับขวา เร็ว ต่อยหมัดต่อยหมัด ขวาเหน็บที่บริเวณชายของสับขวาปักลูกถอย เอาครับก็สับอีกทีหนึ่ง โอ้โหดูที่ปลายศอกธนพรมงคลครับ ศอกหนาครับไม่ใช่ศอกคม ขวางจับ สับขวาเช ตี แยก ยกที่สี่ ตบด้วยซ้ายพรมงคลตบซ้ายพรมงคล ตบซ้ายพรมงคลหมัดขวาสิทธิศักดิ์ขวาตีสิทธิศักดิ์ โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้ครับ หมัด มาก็ถือว่ายังทำได้ต่อเนื่องครับพรมงคล แต่ทำแล้วเพื่อนคู่ต่อสู้ไม่เจ็บเนี่ยครับ เบิกแผลแตกก็ไม่ได้ครับพอมีดไม่ได้ฝนมาครับ ยืนถือไม่นาน วันนี้คู่สองรายการครับ เอมังกรบอกเอาไปสองรายการขอบคุณหัวหน้าค่ายขอบคุณ แฟนหมัดแฟนมวยที่ติดตามดูผลงานกันมาตั้งแต่รุ่งช่วงบ่ายๆวันนี้ ทางวัดป่าเศร้าแล้วก็วัด บ้านใหม่โพเย็น เดิน ไว ตบด้วยซ้ายอ้าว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  หรือสีขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกเอาเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ฝนตกหน้าแรงน้ำแห้งหน้าฝนเอา เจอประเภทบัวพระผีเอาตบซ้ายเอาโดนแล้วครับสับขวาเฮ้ย
เอาแล้วพี่น้อง
จึก เอาละเฮ้ย เจอเพชรวัวเขาบี้ผีบ้าหมาวอเขาเอ หัว นี่ ล็อก แยก อยู่ในช่วงปลายยกที่ห้า สับ ตี แยก ตีเล่นของรัว โอ้โหดูครับพอยังดูยังยังออกได้ต่อเนื่องแต่ ออกก็ไม่มีเสียงเชียร์เนี่ยครับจบยกที่ห้า เดี๋ยวรอผลการให้คะแนนของกรรมการด้านล่างอีกครั้งครับ รับใบที่หนึ่ง รับใบที่สอง รับใบที่สาม สิทธิศักดิ์กอศักดิ์ไพลินครับ ของโดโด